สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้อยากจะกล่าวในพระคัมภีร์หนึ่งเธสะโลนิกาบทที่ห้านะครับข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่ได้พูดถึงเรื่องวันของพระคริสต์หลังจากที่ท่านอาจารย์เปาโลได้กล่าวในหนึ่งเธสะโลนิกาบทที่สี่ข้อสิบสามถึงสิบแปดได้พูดถึงพระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จกลับมาแล้วพระองค์จะกลับมารับเราไปอยู่กับพระองค์ท่านเปาโลจึงได้กล่าวว่าพระองค์จะมาเมื่อไหร่นะครับพระคัมภีร์ได้กล่าวอย่างนี้นะครับว่าดูก่อนพี่น้องทั้งหลายเรื่องวันเวลาที่ทรงกำหนดไว้นั้น ไม่จำเป็นที่จะต้องเขียนบอกให้ท่านรู้เพราะท่านเองก็รู้ดีแล้วว่าวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะมาเหมือนอย่างขโมยที่มาในเวลากลางคืนเมื่อเขาพูดว่าสงบสุขและปลอดภัยแล้วเมื่อนั้นแหละความพินาศก็จะมาถึงเขาทันทีเหมือนกับความเจ็บปวดที่มาถึงหญิงที่มีครรภ์เขาจะหนีก็ไม่พ้นแต่พี่น้องทั้งหลายท่านไม่ได้อยู่ในความมืดนั้นวันนั้นจะมาถึงท่านอย่างขโมยมาพระคัมภีร์ในตอนนี้เราจะสังเกตมีคำอันแรกด้วยกันนะครับวันของพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นอย่างไรอันที่หนึ่งก็คือพระองค์ทรงกำหนดวันเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับคำว่าวันในที่นี้นะครับในภาษาเดิมโครนอสนะฮะคำว่าโครนอสเนี่ยนะครับแล้วก็อีกคำหนึ่งคำว่าไครอสโครนอสมันเป็นกำหนดวันไครอสมันเป็นฤดูกาลนะครับมันเป็นโอมันเป็นเวลาที่เฉพาะที่เหมาะสมที่มีเหตุผลที่พระเจ้าได้กำหนดให้กับเราทำไมอาจารย์เปาโลบอกว่าไม่จำเป็นต้องเขียนบอกให้ท่านรู้เพราะท่านเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพระองค์จะมาเมื่อไหร่ แม้ว่าจะมีเหตุการณ์มากมายที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้นะครับว่าพระองค์จะเสด็จมาหลังจากมีเหตุการณ์เหล่านี้เหล่านี้เหล่านี้เช่นแผ่นดินไหวจะมีการกันดารอาหารมีสงครามระหว่างประชาชาติต่อประชาชาติจะมีเรื่องของพระคริสต์เทียมเท็จหรืออะไรก็แล้วแต่มีเยอะแยะไปหมดนะครับในพระคัมภีร์มัทธิวยี่สิบสี่พระองค์กำหนดวันเวลาแต่ไม่มีใครรู้นะครับนั่นคือสิ่งแรกพระองค์กำหนดวันเวลาไว้แล้วมีแน่นอนพระองค์กำหนดไว้แล้วดังนั้นเองพระองค์ไม่ได้มั่วๆนะครับพระองค์กำหนดไว้แล้วอันที่สองครับพระองค์เตือนว่าจะมาเหมือนอย่างขโมยมาพระคัมภีร์ในตอนนี้พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ก็ทรงตรัสในมัทธิวยี่สิบสี่ข้อสี่สิบสาม สี่สิบสี่นะฮะผมบอกว่าถ้าเจ้าของบ้านรู้ว่าขโมยมาเวลาไหนก็จะตื่นและระวัง ขโมยก็ไม่มาเลยครับดังนั้นเองเนี่ยนะครับพระเจ้าต้องการให้เราเองนั้นตื่นตัวอยู่เสมอนะครับและระมัดระวังอยู่เสมอ พระคัมภีร์บอกว่าเพราะเวลาที่ไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นพระเยซูคริสต์เจ้าทรงยกตัวอย่างหญิงพรหมจารีสิบคนห้าคนฉลาดห้าคนโง่คนฉลาดก็เตรียมน้ำมันของตัวเองไว้คนโง่ก็ไม่ได้เตรียมเอาไว้ซึ่งหมายถึงการที่ไม่ระมัดระวังในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะครับบางทีเราหลงจากความเชื่อไปก็น่ากลัวทีเดียวครับเพราะว่ามันจะทำให้เราอาจจะอาจจะนะครับไม่ได้รอดพ้นจากบาปก็ได้อันที่สามครับยิ่งต้องระวังเมื่อเห็นว่าสงบดีพระคัมภีร์ในตอนนี้ได้เตือนบอกว่า ข้อสามเวลาที่ท่านบอกว่าสงบสุขและปลอดภัยแล้วเมื่อนั้นแหละความพินาศอาจจะมาถึงเขา นะครับดังนั้นเองเราเองต้องระมัดระวังเวลาที่เรากำลังสบายเวลาที่เรากำลังมั่งมีเวลาที่เรากำลังไม่มีปัญหา เวลาที่เราขาขึ้น เวลาแบบนี้นะครับพระเจ้า จะเสด็จกลับมาเสด็จกลับมามีสองแบบครับหนึ่ง พระองค์เสด็จกลับมาในวันสุดท้าย สอง รับเราไปก่อนเลยนะครับ วันเวลาของพระองค์ที่จะรับเราตายจากโลกนี้ไป ดังนั้นเองเราต้องระวังขาขึ้นให้ดีนะครับเวลาเราขาขึ้นเราต้องระมัดระวังน่าจะขอบคุณพระเจ้าและน่าจะอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าพระองค์จะกลับมารับเราไปอยู่กับพระองค์เมื่อไหร่ก็ได้ดังนั้นเองในวันของพระเยซูคริสต์พระองค์กำลังเตือนว่าพระองค์กำหนดวันเวลาไว้แล้วชีวิตของเราเหมือนกันครับพระองค์กำหนดเวลาไปแล้วอันที่สองพระองค์เตือนว่าเหมือนจะมาอย่างขโมยมาอันที่สามพระองค์ ทรงสอนเราว่ายิ่งต้องระมัดระวังเมื่อเราเจอเวลาที่เรียกว่าความสงบเวลาที่เราขาขึ้นอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์เจ้าที่พระองค์ทรงสอนข้าพหลายว่าพระองค์กำหนดวันเวลาไว้แล้วและพระองค์เตือนว่าการเสด็จกลับมาของพระองค์หรือการรับของพระองค์นั้นจะมาอย่างขโมยมาโปรดให้ข้าหลายระมัดระวัง อันตรายเหล่านั้นโดยเฉพาะยิ่งเวลาที่ข้าหลายกำลังสงบดีกำลังขาขึ้นกับทุกๆเรื่องขออย่าให้ข้าหลายเพลิดเพลินกับสิ่งเหล่านั้นแต่ตรงกันข้ามให้ข้าหลายระมัดระวังอยู่เสมออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเจ้าพรครับ